สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ หลังจากเราร่อนมูลไส้เดือนเสร็จแล้ว เราก็จะเจอลูก ตัวเล็กๆของไส้เดือนที่เพิ่งคลอดออกมาจากไข่นะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าเราทำยังไงให้แยกเขาได้ ตัวนี้ จะเป็นมูลไส้เดือน แต่เขาจะเป็นก้อนใหญ่ แล้วก็มีไข่ มีตัวเล็ก หลังจากผ่านตะแกรงร่อน1มิลนะคะ เราก็จะเอามาไว้แบบนี้ เพื่อที่เราจะเอาไปใช้งานต่อ แต่ตัวนี้ไม่ได้ขายนะคะ จะเอาไปใช้งานต่อ เนี่ยนะคะ เราแยก1มิลไปบรรจุถุง1กิโลขาย เพื่อไม่ให้ มีตัวอ่อนไข่ติดไปให้ลูกค้า ได้ รับผลกระทบจากกลิ่นหรือว่า ไปเสียระหว่างทางที่ขนส่งนะคะ รอลูกค้ามาซื้ออย่างเงี้ย ตัวนี้คือ bedding ที่ผ่านการแช่น้ำได้ที่แล้ว แล้วเราก็นำมาใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ แล้วเรามาใส่ตะแกรง ใส่ตะแกรงเสร็จ เราก็เอามาวางบน มูลไส้เดือนที่มีตัวอ่อนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมุดขึ้นมา เนี่ยนะ เขาจะมุดขึ้นมาบนตะแกรง เขาจะมุดขึ้นมาเอง คือการที่เขามุดขึ้นมา คือเขาก็จะหาแหล่งอาหารของเขานะคะ เราจะวางไว้จุดนี้ประมาณ2คืน ประมาณ2คืนแล้วเราก็จะมา เก็บ bedding ตัวนี้ออก เอาไปเลี้ยง เอาไปใส่กะละมังที่เลี้ยงเลยนะ ส่วนตัวนี้ที่เหลือ ตัวอ่อนยังไม่หมด เราก็มาพลิก จะพลิกกลับด้านก็ได้ หรือจะเอามือ ล้วงพลิกขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ทำแบบนี้อีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้ เราได้ตัวอ่อนที่เยอะที่สุดไม่เสียหาย ไม่เสียหายเยอะเนี่ย อย่างตัวนี้ จริงๆเราจะเอาไปใช้เลยก็ได้นะ แต่ว่าเรา ไม่ค่อยชอบเวลาที่มันมีตัวอ่อนติดไปเยอะๆ เพราะว่าเราจะไปปลูกต้นไม้เล็กนะคะ ต้นไม้เล็กเขา จะทำให้ดินกระจายได้เนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวอ่อนติดขึ้นมา คือเขาก็จะมุดหาของกินของเขาเองตาม bedding เนี่ย ก็จะมีความชื้นเล็กน้อย จุดที่เราวาง เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกกะละมังหนึ่ง นี่ กะละมังนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตะกร้าเล็ก แล้วก็วางได้ถึงขอบปากตะกร้าตัวนี้เห็นไหม ตะกร้าโผล่ขึ้นมา จากผลการทดลองพบว่าการวางแบบนี้ดีกว่างั้น แนะนำเพื่อนๆให้วางแบบนี้นะคะ วางตะกร้า bedding จมลงไป ให้ถึงขอบปากตะกร้าเลยนะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับ คนที่กำลังงงว่าจะแยกตัวไส้เดือนเล็กๆยังไงออกจากมูลไส้เดือนที่เราจะเอาไปใช้งานหรือว่าเราจะเอาไปเลี้ยงต่อเพื่อที่จะให้เขาขยายตัวเร็วเวลาเราเริ่มทำฟาร์มเนี่ยค่ะเราจะชอบ ทำแบบนี้เพื่อที่จะให้เรามีตัวไส้เดือนในการขยายได้เร็วขึ้น แต่ถ้าพอเราเลี้ยงไปสักพักเรามีตัวไส้เดือนที่เยอะขึ้น เราก็จะไม่มีเวลามาทำแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะเก็บเฉพาะตัวใหญ่ เท่านั้นแล้วเราก็จะเอาตัวเนี้ย ใส่กระสอบขายได้เลยค่ะก็จะเป็นขายเป็นในราคามูลเปียกนะคะเราสามารถขายได้ ในหน้าตาแบบนี้ เนี่ยค่ะเห็นไหมเขาจะมีไข่ติดขึ้นมาเยอะหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาดู เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยว ทางฟาร์มมีอะไรทริคเล็กๆดีๆสำหรับต้นไม้ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับกระบองเพชร แล้วก็มูลไส้เดือนกับการเลี้ยงไส้เดือนการบริหารจัดการฟาร์มจะมาแบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ